สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกนะครับ Pick Up สอง ประตูนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Highlander นะครับ รุ่น แอล ดี เอ นะครับผม ลักษณะ ภายนอกตัวรถนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ ตรงที่มือเปิดด้านหลังนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้มีกล้องหลังนะครับ จะมีจอขึ้นนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ ภายในตัวรถจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ เราก็จะพาเดินดูรอบๆนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย ตัวนี้นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็น Bright แอล อี ดี นะครับผม มีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกกระจังหน้าสีโครเมียมนะครับผม ตัวกระจกรถนะครับ สีเดียวกับตัวรถเลย เป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยว ตัวนี้ก็มีล้อแม็กเพิ่มเข้ามานะครับผม แล้วก็มีสัญลักษณ์ Highlander นะครับ ดูภายในตัวรถนะครับ เบื้องต้นนะครับผม ภายในตัวรถจอนะครับ ก็จะขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ก็จะมีเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็จะมีเส้นบอกนะครับ ระยะ การถอยนะครับ อยู่ที่ด้านหน้าจอเลย เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์หกสปีดนะครับ เกียร์ถอยหลังจะเป็นตัวชิปดึงนะครับ ใช้มือล้วงเข้าไปตัวชิปนะครับ แล้วก็ดึงขึ้น แล้วก็ผลักไปด้านหน้านะครับ เพราะเกียร์ถอยกับเกียร์หนึ่งจะอยู่คล้ายๆตำแหน่งเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเราไม่กดชิปขึ้น มันจะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเรากดชิปมันจะเป็นเกียร์ถอยนะครับ ตัวพวงมาลัยก็จะ ดีไซน์มาใหม่ แล้วก็ทางด้านหลังนะครับ ตัวนี้รถยังไม่ได้ติดอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ยังไม่ได้ติดอุปกรณ์ตกแต่ง ตัวนี้ก็จะมีเบาะเสริมให้นะครับ เป็นเบาะแคปนะครับ ก็มีไฟด้านบนนะครับ ไฟส่องสว่างนะครับ จะมีอยู่สามดวงนะครับ คอนโซลหน้าเปลี่ยนใหม่หมดครับ สำหรับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกนะครับ ผมตัวนี้ ตัวเบาะนะครับ จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผม แล้วก็ภายนอกตัวรถ ลักษณะจะเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัว รุ่นเกรด Z หรือว่าเกรด แซด พี นะครับ ภายนอกจะเหมือนกันหมดนะครับ ต่างกันที่ล้อแม็กแล้วก็ออปชั่นภายในนะครับผม ส่วนตัวรอบคันวันนี้เราก็มารีวิวให้ดูนะครับว่า ตัว แอล ดี เอ ของ Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ออปชันเบื้องต้นนะครับ เราจะอธิบายไม่ค่อยละเอียดนะครับ แต่เราก็จะมาถ่ายตัวรถให้ดูนะครับ เผื่อท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม หรือว่าอยากจะให้รีวิวรถรุ่นไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้เรามารีวิวตัว Highlander นะครับ ตัวแคปนะครับ สีดำนะครับ ให้ดูนะครับ อยากได้สีไหน อยากดูเป็นสีอะไรนะครับ ก็สามารถอ่า inbox หรือว่าสามารถคอมเมนต์ใต้ วิดีโอได้นะครับผม เราก็จะรีวิวให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ